ก่อนที่จะเริ่มเรื่องกันยังไงก็ subscribe ช่องของผมก่อนได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องผม โอเคเริ่มได้ มาต่อกันกับ Konosuba season 3 ตอนที่ สอง ดูเหมือนว่าตอนนี้คาซึมะมันจะละเมอเพ้อพกไปกันใหญ่ ดูจดหมายของเจ้าหญิงวกไปวนมาอยู่นั่นแหละ และเพ้อไปว่าบางทีคาซึมะมันอาจจะกลายเป็น brother กับเจ้าหญิงในอนาคตก็ได้ ทางด้านของดาร์กเนสที่ตอนนี้แต่งตัวเป็น maid สาวสุดเซ็กซี่อยู่ บอกได้คำเดียวว่าแจ่มสุดๆไปเลย ที่กูกลับมาสปอย Konosuba ก็เพราะแบบเนี้ยแหละ จะให้ปล่อยไปได้ยังไง ของดีทั้งนั้น ทางด้านดาร์กเนสก็ยังไม่ยอมยังเร้าหรือคาซึมะไม่เลิก นี่คาซึมะ เรายกเลิกการพบเจ้าหญิงดีกว่านะ นี่มันบุคคลระดับประเทศเลยนะเฮ้ย ขืนนายทำตัวแย่ พวกเราได้ไปคุยกับรากมะม่วงกันหมดแน่ คาซึมะก็เลยตอบไปว่าไม่โวย นี่มัน golden time ของกู มึงอย่ามาจุ้น แล้วดาร์กเนสก็เลยบอกกับคาซึมะไปว่า ฉันน่าจะใส่ชุด maid จนกว่าเจ้าหญิงจะเดินทางมาถึง เพราะฉะนั้นฉันหวังว่านายจะแต่งตัวให้เหมาะสมด้วยนะ คาซึมะด้วยความรำคาญก็เลยบอกว่า อย่าเสือก ฉันไม่อยากได้ยินอะไรจากเธออีกแล้ว นอกจากดีค่ะนายท่านเข้าใจไหมยาย maid วิตฐานเอ้ยทำเอาดาร์กเนสถึงกับฟินน้ำเดินกันเลยทีเดียว อีนี่นี่มันเอ็มสุดๆไปเลย โรคจิตชิบหาย อ่า ดีมากค่ะนายท่าน ฉันมันหมูตัวเมียชั้นต่ำ จะไม่พูดอะไรอีกแล้ว โอ้ย คาซึมะก็เลยแบบว่า เอิมกูไม่ได้ให้มึงพูดแบบนั้นเลยนะเฮียดาร์กเนส มึงนี่มันวิตฐานจริงๆ เอ็มสุดๆ ตอนนี้ทางด้านของคาซึมะและดาร์กเนสก็มาเดินอยู่ที่เมือง อ่า ดีจังเลยที่ได้กลับมาใส่เสื้อผ้าปกติแบบนี้ คาซึมะก็เลยบอกว่าที่ฉันให้เธอใส่เนี่ย ก็เพราะว่าเธอร้องไห้ก้มหัวขอร้องฉันต่างหากล่ะ นี่ฉันเป็นชนชั้นสูงนะ จะให้ฉันแต่งตัวแบบนั้นได้ยังไงล่ะ มึงไม่ต้องมาสูงเสริงเลย กูรู้นะว่ามึงชอบ กูเห็นมึงแอบยิ้มด้วยเวลามึงใส่ชุด maid น่ะ ดาร์กเนสก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะ และดาร์กเนสก็เลยตุ๊บไปที่คาซึมะหนึ่งที แล้วจุดหมายที่พวกของคาซึมะกำลังจะไปนั่นก็คือร้านของวิสนั่นเอง เพื่อที่จะไปดูผลงานสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองก่อนที่จะเริ่มขายกัน ว้าว สิ่งประดิษฐ์ของคุณคาซึมะมันต้องขายดีแน่ๆ และทุกคนก็เก็บเอาไว้คนละอัน ทางด้านอาควาเมื่อเห็นทุกคนเก็บกันไว้คนละอันก็เลยพูดว่าอะไรกันมันก็แค่ไฟแช็กเอง งั้นฉันเก็บไว้อันนึงแล้วกันนะ แต่ทว่ายายอาควายังไม่ทันได้แตะต้องไฟแช็กของคาซึมะ คาซึมะก็ตีมือของนางอาควาไปป้าบใหญ่ เอิมทำอะไรของนายนะคาซึมะ มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ ให้ฉันด้วยอันนึงสิ คาซึมะก็เลยบอกกับอาควาว่า เอิมไม่อะ มึงต้องซื้อเอานะนางอาควา อะไรนะ แล้วทำไมดาร์กเนสกับเมโกมินนายยังให้ได้เลย แล้วทำไมฉันจะเอาด้วยไม่ได้ล่ะ คาซึมะมันก็เลยบอกกับอาควาว่า ก็มึงไม่ช่วยหารอะไรเลยนะสิ อีนางเทพไร้ประโยชน์ เมโกมินช่วยฉันประดิษฐ์มัน ส่วนดาร์กเนสก็พาฉันไปพบกับพ่อค้าคนอื่นๆ แล้วมึงล่ะ นอกจากนอนเมาแอไปวันๆมึงทำประโยชน์อะไรบ้าง กูตอบเลยว่าไม่เลย ถ้ามึงต้องการส่วนแบ่ง มึงก็ไปเรียกลูกค้ามา หรือไม่ก็ใช้สมองของมึงคิดไอเดียธุรกิจมาซะทำเอาอาควาถึงกับเถียงไม่ออกได้แต่ร้องไห้ คาซึมะคนบ้า และด้วยความโกรธอาควาก็เลยแฉคาซึมะว่า ฉันน่ะอุตส่าห์เงียบเรื่องที่นายชอบเอาเสื้อผ้าของสาวๆไปดมแล้วนะ ไอเนรคุณคาซึมะทำเอาคาซึมะถึงกับ shot feel ไปต่อไม่เป็น ตอนนี้ดูเหมือนว่าหน้าร้านของวิสจะมีคนมามุงเต็มไปหมด แต่ไม่ใช่ว่าจะมาซื้อของหรอกนะ แต่เป็นทางด้านอีนางอาควาที่มาเปิดการแสดงโชว์เทพอยู่หน้าร้านของวิส ดูเหมือนว่าอาควาจะลืมไปแล้วว่าต้องเรียกลูกค้าเข้าร้านไม่ใช่เรียกลูกค้าเข้าตัวเองแบบนี้ทำเอาคนรอบๆพร้อมใจกันโยนเศษตังค์ให้อาควาเต็มไปหมด ไม่มีใครเดินเข้าร้านซักกับคนเดียว ทางด้านของวาเนียที่เริ่มจะทนไม่ไหวกับนางอาควา เฮ้ย อีนางบ้า มึงทำหานอะไรอยู่เนี่ย กูให้มึงไปเรียกลูกค้าเข้าร้าน ไม่ใช่ให้มาเรียกลูกค้าบริจาคเงินให้มึงแบบนี้ มึงทำอย่างนี้ร้านของกูจะขายของได้กี่โมงกันฮะยายเครื่องกรองน้ำ อาควาก็เลยตะโกนกลับไปว่า มึงไปสนใจธุรกิจมึงนู่น ไอ้หน้ากากอุบาท นี่มันถนนสาธารณะโว้ย กูจะโชว์ตรงไหนมันก็เรื่องของกู กูไม่ได้ไปโชว์บนหัวพ่อมึงซะหน่อย ไปตายที่ไหนก็ไป ทำเอาคาซึมะถึงกับปวดกะโหลก แต่ดูเหมือนว่าวิสจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเธอได้หาจังหวะที่ทั้งสองคนทะเลาะกัน แนะนำสินค้าของเธอไป จนตอนนี้สถานการณ์เริ่มกลับเข้าร่องเข้ารอยเป็นปกติ ทำเอาคาซึมะถึงกับงง นี่ยายวิสทำตัวเป็นเหมือนเจ้าของกิจการได้ด้วยเหรอนี่ กูนึกว่าดีแค่นมใหญ่เป็นวันๆสุดยอดไปเลย ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มต่อแถว รอซื้อสิ่งประดิษฐ์ของคาซึมะกันจนล้นออกมาหน้าร้าน บอกได้เลยว่าขายดีเป็นเทน้ำเททิ้ง แล้ววาเนียก็บอกกับคาซึมะว่า ถ้าขายดีแบบนี้อีกไม่นานนายก็จะได้ สามร้อย ล้านเอลิสแล้วแหละ ในระหว่างที่รอ ฉันขอให้สิ่งนี้กับนายละกันหน้ากากของฉันเองยังไงล่ะ ถ้านายสวมมันในคืนที่มีแสงจันทร์สาดส่อง มันจะช่วยให้นายมีพลังเพิ่มขึ้น ทั้งร่างกายและพลังเวทของนายทำให้นายกลายเป็น super soldier คาซึมะยังไงล่ะ คาซึมะก็เลยรับมันเอาไว้ และแล้ววันที่ลอยคอของคาซึมะก็มาถึง วันที่เขาจะได้พบกับเจ้าหญิงไอริส ตอนนี้ดาร์กเนสก็อยู่ในชุดสุดสวย ดูเป็นผู้ดีสุดๆ แต่ยังเน้นหนองโพเหมือนเดิม ทิ้งภาพความวิฐานของตัวเองไปซะหมดทำเอาคาซึมะถึงกับยืนอึ้ง พูดไม่ออกเลยทีเดียว ตอนนี้ทั้งทางด้านอาควาและนางเมกุมินก็เริ่มลองชุดกันบ้าง นี่ดาร์กเนส เธอไม่มีชุดที่มันเล็กกว่านี้หรอ นี่มันใหญ่ไปนะ ดูเหมือนว่าชุดของดาร์กเนสจะคนละไซส์กับทั้งอาควาและเมกุมิน แต่ที่หนักสุดน่าจะเป็นยายเมกุมิน ที่ลองใส่แล้วชุดร่วงปรืดดังแหมะออกมาทันที นี่กูมันโลลินี่ แถมดาร์กเนสยังขิงใส่อีก นี่มันชุดเล็กที่สุดของฉันแล้วนะ นั่นมันชุดตั้งแต่ฉันยังเป็นโลลิตัวน้อยเลยนะ ทำเอาเมกุมินทนไม่ไหว โจรใส่ดาร์กเนสทันที ตอนนี้ทั้งอาควาและเมกุมิน ดูเหมือนว่าจะเตรียมตัวพร้อมที่จะเข้าเฝ้าเจ้าหญิงแล้ว ทั้งคู่สวยแบบสุดๆ โดยเฉพาะเมกุมิน ถ้าจะถูกใจเจ้าคาซึมะน่าดู มึงสายโลลินี่คาซึมะ กูดูออก ตอนนี้ทุกคนก็มายืนจ่อเรียงแถวอยู่ที่หน้าประตูกันเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับนัดแนะกับดาร์กเนสว่าต้องทำยังไงกันบ้าง และทุกคนก็เข้าไปในห้องที่มีเจ้าหญิงไอริสอยู่ หลังจากที่คาซึมะได้พบกับเจ้าหญิงไอริส หัวใจของคาซึมะมันก็ดังตึกตัก ในที่สุดก็มีอะไรสักอย่างในโลกนี้ที่ไม่น่าผิดหวังสักที เยี่ยมจริงๆเลยต่างโลก และตอนนี้ทุกคนก็เริ่มแนะนำตัวกันต่อหน้าเจ้าหญิง เริ่มที่นางอาควา นางก็เริ่มทักทายแบบปกติ ดูสุภาพแบบสุดๆ ทำเอาดาร์กเนสโล่งใจไปหนึ่งเปราะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะโชว์ trick ในปาร์ตี้ให้ท่านได้ชมแล้ว เชิญชมได้เลยค่ะ ปาร์ตี้บ้านพ่อมึงสิอาควา กูบอกแล้วไงให้มึงทำตัวแบบปกติน่า เออ ขอที่ฉันคุยกับเพื่อนของฉันหน่อยนะคะ ทางด้านเมกุมินแม่งก็บ้าไปด้วยอีกคน พร้อมกับแนะนำตัวแบบเบียวๆของมันนั่นแหละ แต่ก็ได้ทางดาร์กเนสมาห้ามเอาไว้อีกแล้ว อะไรของพวกมึงเนี่ย ไหนบอกว่าจะทำตัวให้มันเหมาะสมไงวะ ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่คาซึมะอยู่หน่อเดียวที่ยังพอมีสติครบถ้วน แล้วทางองค์หญิงก็ได้ให้คนสนิทพูดกับคาซึมะว่า เฮ้ย นายตรงนั้นน่ะ ไม่มีทางที่สามัญชนอย่างนายจะมามองชนชั้นสูงได้หรอกนะ ก้มหัวซะ และอย่ามองตาด้วย รีบแนะนำตัวมาได้แล้วทำเอาคาซึมะถึงบางอ้อ อ้าว อีดอก นี่กูยังอยู่ในโลกที่น่าผิดหวังอยู่สินะ เข้าใจแล้วเจ้าหญิง แล้วคาซึมะก็ได้แนะนำตัวแบบส่งๆไปที่เจ้าหญิง ทำเอาดาร์กเนสถึงกับเหวอ นายจะบ้าเหรอคาซึมะ นายยังสติดีอยู่หรือเปล่า อยากถูกจับไปตัดหำหรือไง นายนี่มันน่าผิดหวังจริงๆ คนที่ผิดหวังน่ะมันกูต่างหาก กูก็คิดว่ากูจะได้เจอกับเจ้าหญิงแบบของแท้ซะอีก ที่ไหนได้ นี่มันอิโรลิบ้าอำนาจนี่วา ในขณะที่สถานการณ์กำลังแย่แบบสัสๆนางอาควาก็ได้ใช้ทรายทำภาพให้กับเจ้าหญิงไปหนึ่งอัน ซึ่งดูเหมือนเจ้าหญิงจะชอบเป็นอย่างมาก ทำให้สถานการณ์กลับเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้ง และตอนนี้ทุกคนก็ได้เริ่มทานอาหารกัน แล้วเจ้าหญิงก็ได้ให้คนสนิทบอกกับคาซึมะว่า นายคือคนที่ท่านมิตสึรุกิเคียวยะเคยพูดถึงใช่ไหม ช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวนายให้ฟังหน่อยสิ เจ้าหญิงถามแบบนี้ก็เข้าทางของคาซึมะเลย คาซึมะมันก็เลยได้เล่าเรื่องแบบที่เกินจริงไปร้อยเท่าเห็นจะได้ ใส่หมูใส่ไก่ใส่ไข่แบบจัดเต็ม จนดาร์กเนสถึงกับเหวอ นี่มึงเล่าเรื่องของใครอยู่เนี่ยคาซึมะ กูละงง ทางด้านเจ้าหญิงไอริสดูเหมือนจะชอบเรื่องราวของคาซึมะเป็นอย่างมาก เลยได้ให้คนสนิทบอกคาซึมะไปว่าเจ้าหญิงไม่เคยได้ยินการต่อสู้แบบท่านคาซึมะมาก่อนเลย เรื่องของท่านน่าตื่นเต้นจริงๆ ทางด้านอัศวินสาวคนสนิทของทางไอริสก็เลยถามคาซึมะว่าน่าสุดยอดจริงๆ ว่าแต่ท่านน่ะทำอะไรมาก่อนล่ะ ก่อนที่จะเป็นนักผจญภัยน่ะ ตอนนี้คาซึมะหน้าซีดเลย แต่มีหรือ สิบแปด มงกุฎระดับเทพมหาปการอย่างคาซึมะมันจะจนตรอก คาซึมะมันก็เลยแถไปว่ามันมาจากหมู่บ้านเล็กๆ และงานของมันก็คือเฝ้าระวังหมู่บ้าน เอิมแต่มึงไม่มีงานทำไม่ใช่เหรอคาซึมะ มึงนี่ปั้นน้ำเป็นตัวได้แบบไม่อายฟ้าอายดินเลยนะ สุดยอดจริงๆคาซึมะของเราตอนนี้ทางด้านคนสนิทของเจ้าหญิงก็ได้รู้แล้วว่าคาซึมะชนะมิซุรุกิเคียวยะมาได้ แถมยังปราบหัวหน้าหน่วยของทัพมารได้อีก ก็เลยอยากจะขอดูการนักผจญภัยของคาซึมะมันซะหน่อย ทำเอาคาซึมะถึงกับพุ่ง แม่งซิดกว่าเดิมอีก ชิบหายแล้ว กูจะให้เยพวกนี้เห็นการ์ดไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเขารู้ว่ากูเรียนคาถาของพวกปีศาจ มีหวังกูโดนจับไปเคี่ยนแน่ๆ จากที่มั่นใจตอนนี้มันก็ตอบแบบเสียงแผ่วๆว่า <laughs> เออคือคงไม่ได้มั้งครับ มันเป็นความลับอะครับทางด้านอัศวินก็ยังเล้าหรือไม่เลิก อยากจะขอดูการ์ดให้ได้ ทางดาร์เนสก็เลยตอบไปว่า เออ คือเพื่อนของดิฉันมันแบบกากอะค่ะ <laughs> อย่าไปดูมันเลยนะคะ เสียสายตา แย่อัศวินนี่ก็ยังเล้าหรือไม่เลิก และถ้าแบบนั้นเขาจะชนะท่านมิซุรุกิมาได้ยังไงล่ะ คาซึมะก็แบบ กูจะบอกยายนี่ไม่ได้เหมือนกัน ว่ากูโจมตีเขาแบบทีเผลอและขโมยดาบของมันมาน่ะ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มตึงแล้ว และทางองค์หญิงก็ได้พูดกับคนสนิทไปว่า มันยากที่จะเชื่อนะ ว่านายที่มาจากคลาสต่ำจะมาชนะท่านมิซุรุกิ นักดาบระดับประการได้ นี่นายกำลังโกหกกันอยู่ใช่ไหม แถมฉันกับเจ้าหญิงก็ยังคิดอีกว่าเขาออกจะหล่ออีกด้วย ไม่น่าจะมาแพ้คนแบบนายได้คำก็รอสองคำก็รอคำก็มิสุรุกิสองคำก็มิสุรุกิ ตอนนี้คาซึมะก็เลยเริ่มโมโหเริ่มโวยวายกลับไปบ้าง ทางด้านอัศวินสาวก็เลยชักดาบไปที่คาซึมะและบอกว่ากล้าขึ้นเสียงกับราชนิกูลหรือเจ้าคนสามหาว แต่ดาร์กเนสก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทำเอาทุกอย่างเคลียร์กันได้ ทางด้านเจ้าหญิงก็เลยบอกให้คาซึมะคนโกหกไปให้พ้นทางซะ แต่ทางเมกุมินดูเหมือนจะโกรธแบบสุดๆ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะเห็นแก่หน้าของดาร์กเนสพอดาร์กเนสได้เห็นแบบนี้ก็เลยปล่อยให้จบแบบนี้ไม่ได้ เธอก็เลยขอให้เจ้าหญิงขอโทษคาซึมะที่ว่าเขาเป็นคนโกหกซะ แต่เจ้าหญิงก็ไม่ยอมขอโทษ ดาร์กเนสก็เลยตบไปที่หน้าของเจ้าหญิงซะหนึ่งฉะ ทางด้านอัศวินสาวก็เลยใช้ดาบฟันไปที่ดาร์กเนส แต่ดาร์กเนสก็ไม่เป็นอะไร นี่มึงถึกขนาดไหนกันเนี่ยดาร์กเนส แล้วดาร์กเนสก็ได้สอนเจ้าหญิงไปว่า ขออภัยด้วยนะคะ องค์หญิง แต่เราจะทำกับคนที่ตั้งใจต่อสู้อย่างพากเพียรและทำผลงานได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถึงเขาจะบอกความจริงไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาเสียเกียรติได้นะคะ คาซึมะก็เลยแบบว่า โอเค ในเมื่อเพื่อนของฉันยอมเจ็บตัวเพื่อฉันขนาดนี้ ก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องโชว์เทพแล้วสินะ ฉันจะโชว์ให้ดูว่าฉันจัดการเจ้ามิสุรุกิยังไง เข้ามาได้เลย ทางด้านอัศวินก็ชักดาบขึ้นมาเตรียมจะสู้กับคาซึมะ แต่เจ้าหญิงก็ได้พยายามห้ามเอาไว้ทำให้คาซึมะได้รู้ว่าเจ้าหญิงความจริงแล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งนั่นเอง แล้วคาซึมะก็ได้ใช้วิชาสุดช่ำชองของมัน เพื่อขโมยดาบของอัศวินสาว Steal แต่สิ่งที่มันขโมยมานั้นไม่ใช่ดาบ แต่เป็นสิ่งที่ผู้ชมทางบ้านและตัวกูเองรู้อยู่แล้วแหละว่านั่นก็คือ กางเกงในของอัศวินสาว สีขาวลายลูกหมี แบ๊วแบ๊วแถมยังอุ่นอยู่เลย ว้าว <laughs> ช่างผิดพลาดได้ถูกสถานการณ์จริงๆ แต่สมก็เป็นนายแล้วแหละคาซึมะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลงได้ด้วยดี ทางเจ้าหญิงก็ได้ขอโทษกับทางคาซึมะที่ว่ามันว่าเป็นคนโกหกอีกด้วย และยังอยากจะฟังเรื่องราวการผจญภัยของคาซึมะต่ออีกด้วย คาซึมะก็เลยตอบแบบหล่อเท่ว่าด้วยความยินดีขอรับเจ้าหญิง ตอนนี้ทางด้านเจ้าหญิงก็ถึงเวลาที่จะเดินทางกลับปราสาทของนางแล้ว ทุกคนก็ร่ำลากัน แต่ก่อนที่คาถาวาร์ปจะทำงาน เจ้าหญิงก็ได้ดึงตัวคาซึมะเอาไว้ทำให้คาซึมะมาโผล่ที่ราชวังซะงั้น เออ นี่มันอะไรหรือครับ องค์หญิง องค์หญิงก็เลยตอบไปว่า ก็นายบอกว่าจะเล่าเรื่องการผจญภัยให้ฉันฟังอีกไม่ใช่หรอ นี่มันเอาแต่ใจแบบสุดๆเลยนี่วา แล้ว Konosuba ตอนที่ สอง ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยอนิเมะ Konosuba anime ในดวงใจของผม ดูกี่ภาคก็ไม่เคยเบื่อ ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะกลับมาลงให้ครบทุกตอนละครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ วันนี้ผมมินิแม็กซ์หลุยคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ